เออเนี่ยไอ้หนานเรื่องน้องยกมันเป็นยังไงเล่าผมฟังกันมาผมไม่ค่อยรู้เรื่อง
น้องหยกอ๋อน้องที่เรียนเตรียมอุดมอะนะแกเรียกร้องว่าจะบ่ใส่ชุดนักเรียนแล้วก็จะทำสีผมคือเป็นแนวคิดของเด็กรุ่นใหม่เนาะที่ว่าจะต้องการความเท่าเทียม
เอ๊ะไอ้หนานผมถามในใจนะไอ้หนานนี่ยุค 80 ผมยุค 90 ยุค
อืม
80 ก็นึกเอาได้ว่าตอนนั้นมันเป็นอย่างไรนะบิ๊กแจ๊ครับกรณีที่เปิ้นเรียกร้องสิทธิเกี่ยวเรื่องของยูนิฟอร์มว่าจะใส่ชุดไพรเวทก็บิ๊กแจ๊ในฐานะที่บิ๊กแจ๊เป็นหัวแถวแล้วก็เป็นแนวหน้าเกี่ยวกับเรื่องของยุคตอนที่เราเรียนหนังสือด้วยกันเนี่ยนะบิ๊กแจ๊นี่ถือว่าโอ้โหอยู่ในโรงเรียนประจำจังหวัดเชียงใหม่เลยบิ๊กแจ๊ตอบอย่างไรบ้างครับเรื่องยูนิฟอร์มเรื่องของกฎระเบียบครับ
ใช่ครับผมเด็ก
ส่วนการที่เธอเลือกจะแต่งกายและทำสีผมเช่นนี้เป็นไปตามข้อเรียกร้องเรื่องทรงผมและการแต่งกายที่ต้องเป็นเรื่องของสิทธิเสรีภาพทางกายและกฎระเบียบของโรงเรียนก็ต้องให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการออกแบบซึ่งหยกจะพร้อมปฏิบัติตามกฎระเบียบที่นักเรียนทุกคนมีส่วนร่างขึ้นมาค่ะ
น้องหยกเนี่ยนะครับผมก็เข้าใจนะว่าเขาก็อาจจะมีในเรื่องของสิทธิเสรีภาพข้อเรียกร้องคือเขาต้องการเรียนแต่ว่าต้องการเรียนเนี่ยก็คือไม่ต้องการที่จะแต่งกายตามที่
อ๋อมาอยากใส่ชุดนักเรียน
เป็น ใช่
คือแต่เนี่ยในการที่บอกว่าจะเป็นรุ่นไอ้นานรุ่นผมยุค 90 หรือว่าเป็นรุ่นหลังปี 2000 มาเนี่ยการที่จะสอบคัดเลือกเข้าสถาบันแต่ละสถาบันเนี่ยมันมีความภูมิใจนะในโลโก้ในหัวเข็มขัดในตาโรงเรียน
ใช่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 
และนี่คือปรัชญาอย่างหนึ่งที่ต้องคัดคนเข้าในสถาบันนั้นๆบ้านผมอยู่เกือบ30 กิโลอ่ะก็ต้องเข้ามาเรียนที่ในตัวเมืองอ่ะที่ผมว่ามันต้องมีการสอบคัดเลือกอ่ะพอสอบคัดเลือกเนี่ยว่าเราจะคัดเลือกไปได้ปุ๊บเนี่ยเราก็เดินทางไกลแต่ก่อนมันไม่ได้มีการเดินทางสัญจรแบบสะดวกสบายแบบอี้มันเลยเกิดความภูมิใจว่าเออเฮามาปุ๊บเราจะต้องตั้งใจเฮียนเนื้อตันเปื้อนเป็นลักษณะแบบอี้แต่ในกรณีของน้องยกเนี่ยเปิ้ลยังแบบภูมิใจในเครื่องแบบของเปิ้ลหรือว่าอย่างไรอะครับ
แนวคิดของแกอาจจะต้องการความอิสระเนาะ
อ๋อเสรีภาพเสรีภาพ
ต้องการ เสรีภาพคือแกอาจจะคิดว่าชุดไม่ได้ทำให้เด็กฉลาดทรงผม
ความจริงโรงเรียนเปิ้ลเป็นโรงเรียนหัวกะทิเลยนี่
ไม่ได้ทำให้เด็กฉลาดอาจจะคิดอย่างนี้
แต่ความจริงผมเห็นบัดเดียวละอ่อนบัดเดียวเนี่ยหูไว้ผมยาวเหมือนผมเรียนสายอาชีพได้เลยอ่ะ
แม่น
คืออิสระมากอ่ะมาก
อิสระมากแล้วมาเดี๋ยวนี้นะ
มากมาก
ถามจริงๆว่าควรจะยังคงมียูนิฟอร์มหรือว่าชุดนักเรียนอยู่ไหมผมก็เห็นด้วย
มันเคยมีภาษิตกะเหรี่ยงที่บอกว่าสาวเอ๋ยจงอย่ายึดติดกับเครื่องแต่งกายให้มากนักเพราะสุดท้ายตัวเธอก็ต้องถอดมันอยู่ดี
แต่ว่าในเรื่องของยูนิฟอร์มเนี่ยด้วยความที่เรามีเป็นนักเรียนเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่ามันเป็นความทรงจำนะ
ม.ต้นม.
โอกาสที่จะได้แต่งชุดนักเรียนเนี่ยนะครับก็จะมีแค่อนุบาลประถมมัธยมแล้วก็มัธยมปลายทั้งหมดก็18ปีจนถึง28ปี
ปลาย และนักศึกษาของบิ๊กแจ๊เหรอ
นักศึกษาเนี่ยคืออาจารย์ก็ไม่ได้แบบเคร่งครัดขนาดนั้น
เป็นผู้ใหญ่แล้ว
เป็นผู้ใหญ่แล้วการมีชุดยูนิฟอร์มเนี่ยมันเรื่องของศักดิ์ศรีเรื่องของความภูมิใจเนาะเรื่องนึงคือการเป็นระเบียบวินัยและความเท่าเทียมเลยนะจริงๆในเรื่องของยูนิฟอร์มเนี่ยผมยังคิดว่าในส่วนตัวนะยังสนับสนุนแล้วก็เราจะได้รู้ว่าเนี่ยปักชื่อ สถาบันแล้วก็ปักชื่อว่าอยู่ที่ไหนชื่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เอาสรุปง่ายๆว่าเอาลองอย่างเชิงดูเราว่ามันสมควรที่จะทำไหม
คืออย่างนี้ถ้าจะอารมณ์อร่วยแล้วอยู่กันได้เนี่ยลองสักวันหนึ่งเนาะ สมมติวันศุกร์เนี่ยครับจัดเต็มไปเลยใครจะครอสเพลย์จะอะไร
ห นังฮอร์โมนเคมีเหรอเมื่อเกือบ10 ปีแล้ว10 ปีแล้วอะที่ว่าใส่ชุดอย่างมันก็ได้อะ
ในวันศุกร์
ใส่มาเต็มตี้เลย
จัดเต็มที่ไม่จำเป็นต้องใส่ทุกวัน
แล้วผมก็หันรุ่นน้องเยาวของคุณเนี่ยลากเกือกแต่ไอ้แต่ขอบฟ้า แจ๊บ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 แล้วมันก็ไม่ได้สนใจแบรนด์เนมแล้วผมว่าปล่อยความหลากหลายไปเลยครับแล้วนี่มันเสรีครับ
คือจริงๆนะคือเราไม่รู้บางคนอาจจะไม่คิดอะไรเลยคือแต่งอะไรมาก็ได้แต่บางคนก็มีการเปรียบเทียบไง
ถ้าผมเป็นผอ.โรงเรียนนะผมจะออกกฎเลยถ้านักเรียนประจายห้ามไว้ผมสั้น
มันเป็นอะไรครับ
ผมต้องยาวเลยประบ่า
<laughs> เออแปลกดีเลยเพ
ราะว่าวัยรุ่นเนี่ยไม่ชอบอยู่ในกฎใช่ไหมพอเรากฎบอกว่าไว้ผมยาวมันจะไปตัดสั้น
อ๋อ
มันจะไป skinhead พ่องและอิสระอยากไว้ผมยาวไว้ไปจะแหกกฎเองอ่ะ
ไว้ผมสั้นทันที
จะไปไว้ผมสั้นทันที
ในฐานะของลุงนะลุงชอบชุดนักเรียนมันเพิ่ม value นะ ถ้าแต่งชุดไปเวทมาแต่งชุดนักเรียนมา
ลุงขอสนับสนุนใส่เตอร์มันตึงงา everybody
ยาก
ผัว
การเงินมีปัญหาใส่ชุดนักศึกษามาหาแจ๊ะ